เน่งครับเล่าให้ฟังหน่อยครับคันนี้มาทำอะไรกันนะคือวันก่อนเนี่ยผมไปเห็นโพสต์ใน change.org มาเหมือนมีนักวิชาการท่านหนึ่งเนี่ยชื่อนี่แหละมีนาโชดคําเขาไปเรียกร้องพื้นที่ที่เรียกว่า knowledge center รู้สึกว่าคอนเซ็ปต์มันโคตรล้ำเลยแล้วก็มันแบบมันจะเจ๋งมากมากเลยถ้าแบบประเทศเรามีสิ่งนี้คราวนี้ก็เลยอยากจะเจอตัวว่าท่านคนนี้เขาเป็นใครซึ่งพวกผมม้คิดเองว่าท่านน่าจะเป็นนักวิชาการสาย Urban Planning หรือพวก Ur b a n Development ออะไรอย่างเงี้ย สมาธินะครับทุกคนแล้วก็แอคชั่น,น,นครับแนะนำตัวหน่อยครับครับกาผมมหน้าชดค่ำครับอายุ2ีสิบแปดปีครับเป็นวินมอไซค์ครับ <c oughs> โอเคเราเราเราไปเ,าเรียกร้องอะไรไว้ในในเชนนะฮะคือสิ่งที่ผมไปเรียกร้องนี่ มันเป็นสิ่งที่คนในประเทศเท่านี้ต้องการไ่ไปตั้งแต่ลูกันล,ล่งจนหอนรู่งในายกลุลเละมันเป็นจิกซ้อที่บาดเมืองเท่านี้ยังขาดหายไปอยู่แต่ผมก็บอกเขาใจให้กันว่าเป็นอย่างคนในประเทศเท่านี้เขาคือว่าเห็นด้วยนะผมเป็นนี่อย่างกันไม่ใช่แต่มันถ,ถ,ถ้ามันยิ่งใหญ่ขนาดนี้ทำไมมันคนเห็นด้วยมันไปลงชื่อสิบว่าคนอย่างกับแม่ครับเลาเจ้าลงไอ้ผมไปผมก็อยากจะกดให้นะแต่ผมงงนะว่ามันคืออะไร าก็ล่องเบิ้งเกาเนี่ยมั้งสี่ห้ายููนี่เบิ้งรอบๆบเนี่สุขุมวิทเนี่<ม>จะเลื่อนสุดในประเทศแล้วนะนี่หลบตัวเขามีอย่างไงล่องเบิง้งเขามีคอนโดมีโรงเรียนมีโรงพยาบาล<ม>แล้วก็มีห่างห่างเตรียมไปเวิรห้างเนี่ยก็เลยอ,อ,อรารลาดขึ้นกันลืมลำลืมลำจักว่าสางอย่างหลายกระดอกกระเดียบ <laughs> <shoe> ไม่รู้เรื่องเลยกระดอกกระเดีย <laughs> <ๆ S 1> บความจริงคนเ่านี่มันมีหลายอย่างกว่านั้นเด้ที่อยากเห็นไง แต่ว่ามันเห็ดบ่ได้ย่อมมันมีแต่ห่างนี่ความหนูย่างเดียวที่ห้อสีใดจากห่างนี่ก็คือย่ำใดมันมีม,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 มีไหนเซล่สำนั่นล่ะอตอ,อนี้จะบอกว่าห่างไม่ดีใช่ป่ะบ่บแมนบ่แมนว่าห่างบ่ดีห่างน่ะมันดีเพียงแต่ว่าพื้นที่กลางเมืองแบบนี้สิ่งที่ห้อต้องการนี่มันหลายกว่าห่างและไอโนเลียเซ,เซนเตอร์ที่ผมเลียกรองนี่เมื่อก็ทํานาทีก็จังห่างนี่แหละมันเห็นอะไคนเขามายางนี่มวน ต่วันในความมวลความซื่อน,นี่มันเต็มไปด้วยความรู้เด็กหน่อยๆที่เขามีความฟันนี่ฝันง่ายๆนี่ต่ว่ามันเห็ดยากยากภาษาสิไปเต้นโควเวอร์สิต้องไปรลีเต้นอยู่ในหลือุูนะจักวายานี่อย่าง,งจักว่าเห็ดนี่อย่างผิดเชี่ยลีดเดอร์สิก็ไปลีเต้นอยู่แต่ทั้งดวนเบื้องเราได้หผมจะยกตัวอย่างนี่คือจังในประเทศญี่ปุ่น,นสิประเทศญี่ปุ่นนี่มันต่างท่องไว,วา่าคนในประเทศมันนี่ ต้องเก่งไปถึงระดับโลกให้ได้มันก็นสร้างไอ no ้โนเลดแคปิตอลนี่ขึ้นมาในหันนี่มันก็นไปจ้างเอาซุ้มคู่บาอาจารย์นักวิชาการนักวิจัยศิลปินต่างๆนี่มาร่วมกันเพื่อที่ให้คําแนะนํากับคนที่มีหัวคิดมีไอเดียแต่อาจจะมีปัญหาย่ีมไปลงมือเหตุอิหลีแล้วก็มันว่าได้มีแต่ว่าเด็กหน่อยเด็กที่เขามาเรียนนี่ซุ่มแม่บ้านผู้เฒ่าผู้แก่เขาก็มาขึ้นกันมาหาความรู้ขึ้นกัน สรุปที่น้องเสนอนี่มันคือพื้นที่สําหรับคนมีฝันทำธุรกิจอย่างนี้หรอคนหลงเขาก็ซอยเด้ยหึหลงซอยเลยอะไรนะหมายถึงว่าคนหลงทางคนที่บ่หูว่าจะของจะไปทางไหนจ่าง่เขาก็ซอยขึ้นกันช่วยคนหลงทางแบบว่าบ่หูว่าเข้าสิไปเข้าสิไปีนจะทําอะไรอ่าว่าเลยก็โฟกัสไปมองไหนจ่าง่แหมอ่าคือจังงีห้อนแรกจงิง่มันมีอยู่หมองหนึ่งซอว่าในน้ำมูมันสั่งขึ้นมา เพื่อที่จะแก้ปัญหาเจนไหวในประเทศเขานี่หาโตต้นจะของพอ,พอมันบิวขึ้นมาเป็นแลบเลยให้เด็กในประเทศนี่เขาไปล่องเห็ดล่องเบื้องอินหลีเลยว่าหมักอันไดล่องไปเรื่อยๆล่องจนสิพอสิ่งดีจะของหมักเห็ดจังสี่มันสิเด็กเพราะต้องเสียเวลาย่ามเขาเลี้ยนจบเด้แมนบอคือจังในประเทศเท่า้รส่หลายคนค่าแตาย,ยานเด้เลี้ยนยู่หันละได้ไปริญญาจะว่าจักไบแหละถ้าเด็กหูจักที่ว่าจะของอยากเลี้ยนอยากเห็ดเนี่ย นีพูดพูดเหมือนเคยไปเลยนะเคยครับกะเอือยผมเขาไปอยู่หันเป็นหมอหนวดผมก็ไปอยู่น้ำเขาสามเดือนไปเทคอร์สบาพร้อมผมมักไหลไปเทคอร์สอะไรมาฮิวแมนเดเวลลอปเมครับนี่เราเปวินมอไซจริงป่ะเนี่ยเป็นยังวินมอตไซต้องงูว่าเจ้าทุกคนบ่อก มันบม่นจทั้งสันเหรอครับย่าไปคิดจังสันปกตินี่ผมก็เล่นหุ้น